หม้อชาบูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนื้อภูเขาไฟพรีเมียม
เขาใส่ชุดดำทั้งชุดเลยแล้วเขาแวบ
เฮ้ยแล้วก็พูดอะไรสักอย่างพูดอยู่นั่นน่ะพูดอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย นอนสักพักหนึ่งมีเสียงหนึ่งที่พูดออกมาว่า ตัดสินใจแต่งงานเพราะว่าพาไปดูหนัง
กินข้าว
แล้ว
ครับ
ไปอะไร
แล้วพ่อไม่ดูหนัง
อ่า
พ่อทำอะไร ผมตักให้เองครับคุณทับทิมครับ
ผมฝากดูแลแฟนผมหน่อยเฮียมันอร่อยเกิน
เออเอาดิอ่ะให้ทับทิมลองชิมน้ำดูก่อน
อันนี้ผมไม่เคยแชร์ที่ไหนมาก่อนไม่เคยพูด
อืม
ขอเลิกทำได้ไหม
อืม
อยากเกษียณ
สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
อ่าบ้านบุ๊กน้องบีบีไปเรียนนะฮะทุกคนวันนี้ตื่นเต้นมากเดี๋ยวไปหาแม่บุ๊กก่อนจะบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่เคยมีแขกรับเชิญ
อืม
มากินเอกภาณุกับทับทิมมากินกับบ้านเรานะทุกคนแล้วแม่บุ๊กก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเขามาทั้งทีเราต้องทำเมนูที่แบบว่าพิเศษพิเศษให้เขากินหน่อย
อืม ที่เราไม่กล้าทำเอง ทุกคนเข้าใจไหมถ้าบุ๊กทำแบบว่าถ่ายคลิปหรือกินเองอ่ะ
เออ
มันจะมันจะตัดความเกรงตัวนั้นออกไป แต่ถ้ารู้สึกว่าแบบเหมือนคนรอกิน
อ่า
มีความคาดหวังแบบจะกินฝีมือเราอะไรเงี้ย
อ่ามันจะปรุงเพี้ยน
เออ มันจะเพี้ยนทันที แต่เวลาพอเอากล้องลงปุ๊บ ชิ้นนั้นจะสวยทันที
จริงแต่เราไม่กล้าทำกินเพราะอะไรป่ะเพราะเดี๋ยวถ้าเราทำหมอเสร็จปุ๊บแล้วเราต้องนั่งกินกันยาว
ใช่เกิดเขาแบบไม่อร่อยแล้วเขาเกรงใจแล้ว แล้วเขาต้องทนฝืนกินสิ่งนั้นอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าแบบ เออ เราแบบไปซื้อร้านอร่อยอร่อยให้เขากินดีกว่า แต่เฮียก็จะแกล้งเขาอีก
อ้าวเราจะไม่บอกเขาว่าเราไปซื้อมาเราจะแกล้งเขาก่อนว่าเราทำเองจะดูปฏิกิริยาว่าเขาเป็นยังไงแล้วค่อยไปเฉลยตอนท้ายถึงเฮียขาจะไม่ไหวตอนนี้ทุกคนยังกระเพกอยู่แบบนี้นะขอนั่งได้ไหม
อืม อืม ไม่ได้ปะไม่หยุดมาบอกให้หยุดปะไม่หยุดนี่
A few moments later.
หลายๆคนอาจจะเห็นใน TikTok นะว่าเฮียกระเพกไปแล้วก็ถ่ายคลิปไปเพราะว่าอะไรวะทุกคนคือเฮียเป็นเสาหลักของบ้านไงแล้วแม่บุ๊บอกว่าให้หยุดให้หยุดให้หยุดบอกว่าพักก่อน
อืม อืม ใช่อ่ะให้พักก่อนทุกคนคิดดูตอนที่แบบหมอดูดเลือดหลังจากที่ทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วใช่ไหมทุกคนแล้วแบบคือเหมือนแบบเห็นเลือดเยอะมากคือเลือดอะข้างในเข่าก็มีเส้นเอ็นขาดด้วย
อ่า อืม
ต้องทำการทำแผนนัดผ่าตัดนู่นนี่นั่นจริงๆหมอแบบอยากให้ผ่าเลยภายในเจ็ดวันแต่
อืม
เฮียไม่ทำทุกคนขนาดเจาะเลือดออกปุ๊บนะแปดร้อยซีซีใช่ไหมคะ
แปดร้อยซีซีเกือบลิตร
ยังจะร้องไห้กลับบ้านตอนตีสอง
ใช่
หมอต้องวุ่นวายกันทั้งโรงพยาบาลแบบให้แอดมิดเพราะเขาเป็นคนห่วงแบบห่วงงานมาก
ห่วงงานอ่ะอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยกลัวไม่
อืมเพราะเฮียเป็นคนมีค่าอะไร
ค่าใช้จ่ายทุกคน <laughs> มีค่าใช้จ่ายเยอะกลัวอยู่โรงพยาบาลแล้วไม่มีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอ่ะทุกคนขนาดเฮียขึ้นรถฉุกเฉินเฮียต้องถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอ่ะอ่ะจะบอกว่าวินาทีที่เฮียขึ้นรถฉุกเฉินตอนนั้นอ่ะมันวิ่งเลยนะมารู้ป่ะเฮ้ยเราเป็นเสาหลักของบ้านนะ
อืม อืม ใช่ อืม อืม
เรากลัวเราเป็นอะไรไปแล้วลูกจะอยู่ยังไง เมียจะอยู่ยังไงแม่จะอยู่ยังไงทั้งมีค่าใช้จ่ายในบ้านอีกค่าเทอมลูกอีกแล้วมาเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้อีกแต่โชคดีที่เราก็ยังมี
อืม อือหือ เงิสำรอง
เออยังพอมีเงินสำรองเก็บไว้อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าก็อย่างที่บอกอุบัติเหตุเนาะทุกคนเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดมันแค่เสี้ยววินาทีอะทุกคน
จริง เสี้ยวจริง
แล้วในระหว่างที่ตอนที่เฮียอยู่โรงพยาบาลบุ๊กก็คิดเหมือนเฮียเลยว่าแบบ
เออ
เฮ้ยแล้วจะหมายถึงถ้าสมมุติแบบมันเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆที่มันแบบว่ารุนแรงมากกว่านี้
ร้ายแรงขึ้นมากว่านี้
เออเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงอะไรเงี้ยก็ก็คิดอะไรเงี้ยอืม
อืมสมมติแบบไม่มีเฮียอยู่แล้วอะไรเงี้ยสมมุตินะในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดอะไรอย่างนั้นน่ะ
อืม สมมุติว่าสำหรับคนที่แบบไม่ได้วางแผนนะทุกคนเท่ากับว่าอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้เลยนะ
พลิกล้มเลย
เออ
แล้วอย่างเพื่อนบุ๊กอะล่าสุดอะที่เราไปเชียงใหม่อะ
อืม ใช่ที่น้ำท่วมเชียงใหม่
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งป่ะ
เออคือเขาบอกว่าทุกคนแค่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำมันมาเร็วมากไม่มีใครได้ทันตั้งตัวคือแบบมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบขึ้นมาครึ่งบ้านเลยชั้นที่หนึ่งคือไปหมดเลย
ใช่ รถเอาออกไม่ทัน
ใช่ทุกคนคิดดูเขากำลังจะแต่งงานคือบ้านอะเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วเราจะแต่งงานอีกเดือนนึงอะไรเงี้ย
หืม อีกเดือนเดียวอะ
แต่คือทุกอย่างพังหมดเลยทุกคนแล้วเขาแบบเป็นแบรนด์เป็นทำทำเสื้อผ้า
อืม
สต็อกเสื้อผ้าคือคือไปหมดเลยกับน้ำภายในแค่แบบคืนเดียวราคาที่อากงเขาเลี้ยงไว้อะก็คือไปหมดเลย
พังหมด ไปเลยป่ะ โอ้
คือแบบ
ย
เขาไม่สามารถคว้าอะไรได้เลยนอกจากเอาชีวิตตัวเองกับลูกก่อนใช่
ออกมาใช่
อืมเราเห็นใจทุกคนนะเราเห็นใจคนที่แบบประสบภัยจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบ
อืม เอาใจช่วยทุกคนนะทุกคนที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติแบบเนี้ยทุกวันนี้ยังมีคนตั้งตัวไม่ได้เลยที่เชียงใหม่อ่ะที่แบบน้ำท่วมอ่ะ
ภัยใช่อือหือ ใช่ เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ใครแบบไม่อยากให้มันเกิดแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว
ถูกต้อง อืม
เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่แบบว่ากำลังมีปัญหาหรือว่าอยาก reset ตัวเองใหม่อะไรเงี้ย
อ่าที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเงินก้อนมาซ่อมบ้านหรือต้องการใช้เงินฉุกเฉินหมุนเงินไม่ทันแม้กระทั่งหนี้บัตรเครดิตอะไรก็ตามแต่ทุกคนลอง
อืม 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 อือหือ อือหือ
search สินเชื่อบ้านคือเงิน
จาก เอส ซี บี ค่ะ
ก็คือใช้บ้านที่ปลอดภาระแล้วนะทุกคนมาเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อหรือมีสินเชื่อบ้านคือเงินจากสถาบันการเงินอื่นเปลี่ยนเป็นเงินก้อนกับ
อือหือ
เอส ซี บี เขาให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทและอัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะแล้วนาน
อืม
สาม ปีเลยแถมยังฟรีค่าประเมินราคาหลักประกันด้วยใครสนใจนะทุกคนก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เอส
อือหือ
ซี บี ทุกสาขาเลยนะฮะ
อืม ครอบครัวตัวบีขอเป็นกำลังใจให้คนที่แบบประสบภัยทุกๆคนนะคะอืมเนี่ย
อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัว
อืม
แล้วออกไปหน้าบ้านเจอใครเรียกขึ้นรถให้หมดเลย
เฮ้ยเอาดีๆ
จริง
ไม่ได้เรียกทุกคนอะไรล่ะ
ไปอาบน้ำแต่งตัวกันทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันหน้าบ้านไป
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ไปหรือเปล่า
ฮะ
จะไปหรือเปล่า
ดูแม่พูด
ขึ้นรถจ้าเชิญเลยค่ะ
นี่คือเรียวๆเลยนะ นี่คือไม่รู้ว่าลุงน้อยจะเดินมานะเราจะไปกันแค่สามคนนะครับตอนนี้ไม่มีใครแล้วนะฮะไปกันแค่สามคนนะฮะแม่อยู่บ้านได้ป่ะเอาลุงน้อยไปแทน
ได้นะ
ไม่ต้องไปแล้วแม่
มาดูไปนั่งไปชมต่อ
เมื่อเช้าแม่เจออีกแล้ว
เจออะไรเจอผีเหรอเฮ้ยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงคือยังไง
ตากผ้าอยู่ตรงนี้แล้วประตูมันเปิดไอ้ไอ้บ้านเนี้ยบานเกล็ดแล้วก็มันเหลือแต่ไอ้มุ้งลวดอ่ะเขาใส่ชุดดำทั้งชุดเลยแล้วก็แวบ
เฮ้ยชุดดำเดิน
แต่ตอนนี้
เอาละวันนี้เอกภาณุมา
ผ่าน แล้ววันนี้เอกภาณุกับทับทิม Epic Time มากินกับเฮียนะครับวันนี้ collab กันนะครับก็ใช้วิจารณญาณนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้แม่เพิ่งตัดแว่นใหม่ไง
เอาเถอะผมก็ถามทำไม
แล้ว
มีมีมี
จริงเหรอ
เขามีเซนส์ไง
เซนเซย่าป่ะ
ป้า
เอาเป็นว่าวันนี้
ฮะ
เราจะไป
ใช่
ตามหาบ้านล้าง
ตามหาว่า <laughs> เราจะพาลุงน้อยกับแม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊แดงในตำนานหลังเซ็นทรัลลาดพร้าวเขาบอกว่าน้ำซุปนี่เข้มข้นพริกของเขาเนี่ยอย่าใส่เยอะเพราะมันเผ็ดมากเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊แดง
ใช่ค่ะ
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวไปกันครับ ใช่ไหมที่นี่ โอ้โหคนกินเยอะมากเลยอะเราพาคนแก่สองคนมากินนะตอนนี้
ไม่แก่นะ
ไม่ มาทำไมที่เยอะๆข้างนู้นตรงนู้นไม่ไปนั่ง
ตรงนี้แหละมันคลาสสิกมันต้องตรงนี้พอเดินออกห้างมาคือตรงนี้นี่คือที่ดั้งเดิมของเขา
ตรง อ๋อ อ่าทุกคนดูครับตรงนู้นเป็นห้างใช่ป่ะพอเดินออกมาก็จะเจอเลย แล้ววิธีสั่งนะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้
มีคนจะ
ให้ขีดเลย เล็กน่องข้อตีนอะไรมีหมดเลยเดี๋ยวทุกคนดูนี่ อ่าแม่เอาอะไร
อันเล็กอะไร
เส้นเล็ก
มีข้อตีน
มีข้อตีนแม่
เหมือนกัน
ของป้าเอาเล็กส้นตีน เล็กส้นตีนของไก่
บ้านก็พูดให้มันดีๆจะจบเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวมารอดูว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เราสั่งมาจะน่ากินแค่ไหนนะฮะ นี่ทุกคนลุงน้อยได้เรียบร้อยแล้วใส่เขาบอกว่าพริกอันนี้เผ็ดมากนะลุงน้อย
ไม่เป็นไรเรามีสูตร
สูตรคือ
นี่ไงสูตรใส่
อ๋อมีถั่วป่นหูมาหมดแล้วว่านี่ร้อนๆเลยทุกคน แล้วก็น้ำปลานิดนึง
นี่
ผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวจะให้ลุงน้อยลองซดน้ำดู เอาแบบว่าตามตรงเลย ตรงๆเลย อือหือได้ไหม เข้มข้นเลยเหรอ หอมอะไร
หอมน้ำปลา
ไปจ้าโอ้ กินน่าอร่อยนะลุงน้อยอ่ะ หิวหิวอ่ะ <laughs> นี่ลุงน้อยไม่ได้กินให้อร่อยนะทำงี้ นี่ ลาดบดีนี่ อ้าว ผ่านไหมเอากลับบ้านได้ไหมนี่ได้ใช่ไหมนี่แม่กินก่อนแบบไม่ต้องปรุง แม่ลองชิมก่อน
ไม่มาจะใส่พริกป่น
ไม่ต้องกิน
ไม่
เฮ้ย
บุ๊กไปแล้ว เป็นไงไม่ต้องปรุงเลยนะมันเปรี้ยวหวานเค็มพอดีเลยเมื่อกี้ป้าชิมแล้วโอเคของแม่บุ๊กนิดนึงนะ
มาอยากปรุงเหมือนแม่เลยอะ
ตานิดนึง
อ่า อ่ะน้ำตาลนิดนึง
ให้แม่เลยค่ะ ทุกคนจะได้ปรุงตามแม่
โอเคเฮียชิมแล้วตอนเมื่อกี้กินกับลุงน้อยอ่ะคือรสชาติดีมากน้ำซุปเขาอ่ะมีความเปรี้ยวมันจะเป็นซุปเปอร์แล้วอ่ะ อันนี้เป็นซุปเปอร์ใช่ไหม
อืม
ลองชิมดูเนี่ยน้ำเปล่าๆอย่างนี้เลย
น้ำซุปเข้มข้น
เข้าใจละที่คนมากินเยอะๆแบบนี้ อร่อยจริงทุกคนภาพโดยรวมตอนนี้อร่อยไหมทุกคน
อร่อย
อร่อยค่ะ
เห็นไหมถ้าไม่มีบ้านแม่จะได้กินข้าวไหม แป๊บเดียวม้าจะหมดแล้วอะดูดิอร่อยใช่ไหมนี่คือ
อร่อย
ส้มตีนไก่นะทุกคน
ป้าก้านั่งกินคนเดียวไหมคะ
ก็แต่ว่าไม่กินถ้าไม่มีครอบครัวก็ไม่กิน อืม ตีนไก่ละลายอ่ะเพราะอะไรบ้าง ร้านนี้เขาตุ๋นอยู่ในหม้อแบบทั้งวันเลยนะมีทั้งตีนไก่น่องไก่ข้อไก่ใช่ไหม
อือฮึโอ้
โอ้
โหเส้นนุ่มเหนียวหนึบทุกคน แค่ใส่พริกป่นก็อร่อยแล้วอะ
ทุกคนแม่บุ๊กสั่งแบบว่ามะระล้วนกับน้ำซุปเตี๋ยวไก่
ผลของการกินไปก่อน
ใช่
ไปครับ โอเคเดี๋ยวเราซื้อน้ำซุปแล้วกลับไปจัดจานหม้อชาบูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนื้อภูเขาไฟพรีเมียมหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับไปทำกันที่บ้านครับช่วงนี้เดี๋ยวขอ กินก่อนบ๊ายบายไปจัดจานครับทุกคนตอนแรกว่าจะกลับบ้านไปจัดจานใช่ป่ะ มารับบีบีก่อนบีบีเลิกเรียนพอดีเพราะไปถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวมันไกลกว่าจะถึงบ้านก็คือใช้เวลาเยอะคันที่หนึ่ง
น่าแกล้งบีบีนะให้อาม่ากับลุงน้อยมารับสองคนแล้วเราตั้งกล้องไว้แล้วเรายืนรอตรงเนี้ย
<laughs> มาเพิ่งมาคิดตอนนี้เลยนะ
ให้แม่เพราะแม่ขับได้ไงเดี๋ยวนี้แม่ขับรถ
ได้
ไม่แล้วเพิ่งมารับตอนโอ้เดี๋ยวแม่ขับว่าพุ่งขึ้นไปข้างบน
เก่งมาก
ว้าย
โอเคครับขอบคุณครับมาสวัสดีค่ะ
ระวังเหยียบนะคะลูกร้อนนะคะ
ลองเหยียบนะคะ
สวัสดีอาม่าค่ะสวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
อ่าโอเคทุกคนตอนนี้ก็รับบีบีเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวได้ได้เวลากลับบ้านไปจัดจานทำเมนูที่ชื่อว่า
ข้าวเหนียวหมูปิ้งไหมลูก
ไม่รู้ เพื่อนยัง
เอาไหม
เดี๋ยวหมูปิ้ง
ไม่ใช่แม่ถามลูกเอาไหม ลูกจะเอาอะไร
กลับบ้านไปจัดจานเลยครับไป
ผมพูดเลยนะ
อ่าพูดมาเลยมา เอาดีๆเอาดีๆกินข้าวยัง
น้ำลายไหล ยังไม่กินข้าวเพื่อมากินฝีมือแม่บุ๊กวันนี้
นั่น บอกเลยว่าเคี่ยวตั้งแต่แปดโมงเช้า
โอ้โห
จนเป็นแบบนี้จนแบบเปื่อยแล้วไปเคี่ยวข้างหน้าบ้านด้วยแล้วรอมาแล้วไม่มาแม่มุกยืนรออย่างเงี้ยป้ายังไม่มาเลยเข้าบ้านก่อนไหมมืดแล้วก็เลยย้ายกันเข้ามาตอนแรกกินข้างหน้าไปอยากกินอะไรหยิบเลยได้เลย
เห็นไหม
ตื่นเต้นหวานเนี้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ย
ไม่ไม่ว่าไม่ว่าจะเย็นจะเจ๊ผมก็ตื่นเต้นที่มาถ่ายช่อง
เนี่ยตื่นเต้น
บี บี Memory อี
เอาดีๆเอกเอาดี
พีแรกนะครับทุกคนนะ
มันก็
จริง
คือแบบ
ไม่อะไรมากก็แค่แขกคนแรกอะนะทุกคนแบบ
ๆเพราะเพราะว่าเอกเอกทัศน์บอกว่าเฮียมีอะไรเรียกเลยนะอะไรเงี้ยให้ถ่ายเลย่นะแต่เฮียไม่ถนัดที่จะถ่ายกับใคร
กินเลย ใช
ใช่เฮียเขาเป็น
นี่เรื่องจริงเฮียชอบถ่ายกับครอบครัวอย่างเดียวมีก็เนี่ยมีบิวเนี่ยมันก็โผล่มาแล้วมันก็ปีนออกมาเนี่ยอยากรู้ตอนมีแขกรับเชิญคนแรกเป็นไงอ่ะ
เออ ก็เก่งแบบพูดไม่ออกแล้วแบบกูจะพูดแล้วมันจะทำให้เขาแบบไม่ดีหรือเปล่า
อ๋
ใช
เขาให้พูดแย่ๆ
อ
่
คือเราจะวางคำพูดจนไม่ธรรมชาติ
อ่าถูกต้อง
อ่ามันเป็นอย่างนั้น
และเราคนแรกที่เราไปกินคือใครนะเจแปนเลยเนาะแต่ไปกินข้างนอก
อ่า
อ่า
ก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละทุกคน <laughs> ยังเอกเนี่ยเราสนิทกันมาสามปีแล้วตอนสมัยมัธยมเราก็เรียนด้วยกัน
สามปีไหนเฮีย
ไม่ใช่
ไม่เอาจริงๆผมกับเฮียพอได้คุยกันคือ
เออ
มีอะไรนิสัยคล้ายๆกันเหมือนกันมากไม่ว่าจะกลัวความสูง
ชอบ ชอบฆ่าสัตว์ตอนเด็กๆ
โอ๊ย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เอาเอกอยากกินอะไรกินเลยอันนี้เป็นเนื้อหมู
อุ้ยน่ากินมากผม
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเนื้อเนื้อวัวจุ่มกับชาบูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระน่องไก่
อุ้ยผมขออนุญาตเลยได้ไหมฮะ
ได้กินแล้วค่ะ
เฮียอยากนั่งดูเฮียตื่นเต้น
บอกแม่บ้านว่าวันนี้ไม่ต้องทำ
อ่า
อืม
ไม่ต้องเอาอกไก่ไม่ต้องเอาไข่ วันนี้จะมากินบ้านเฮียบาสเฮ้ยผม
เฮ้ยมันพูดจริงป่า
เรื่อง
เรื่อง
วะ
จริงเรื่องจริง
จริงเนี่ยท้องร้องมากไม่ได้กินอะไร
จริงเหรอ
จริง
เลย
ทัพทิมเชิญครับ
เอาเลยค่ะ
เอาเลยนะ
โอเค
อยากรู้ว่ารู้สึกยังไง
ผมขออนุญาต
จะพาไปกินข้าวต่อ
บุ๊กบอกว่า เอกไม่กินแป้ง
อืม
ครับ
เขาก็เลยคิดเมนูนี้ขึ้นมา
อุ้ย
เพราะเป็นคนไม่กินแป้งปกติบ้านเราจะทอดนู่นยำทอ้ดบ้างอะไรบ้าง
โอ แบบมีเดียมแรครับทุกคนนี่
อ่า
อ่า
ให้ดู
แล้วคุณ
อุ้ยแล้ว
ไม่เอกเอกไม่ทำให้แฟนเหรอครับ
ถึงไหมคะถึงค่ะถึงถึงอุ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ผมหิวก่อนน่ะ
<laughs> อ๋อโอเค
เอาเลยเอาเลย
โอเคมาตัก
ขออนุญาตนะครับเนื้อนุ่มๆแบบมีเดียมแร
ลองดูก่อนอ่ะครั้งแรก
อือ
อืม
เป็นไง
เหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแบบมืออาชีพแบบน้ำอ่ะ
ใช่ไม่คือนั่งอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยความรู้สึกที่ยังไม่ได้กินนะ
อ่ะอ่ะ
หอมมากมันคือถูกต้องของก๋วยเตี๋ยวไก่ตอนเนี้ย
อ่า
ใช่ อันนี้คือแม่บุ๊กทำเองไม่ได้ซื้อสูตรอะไรเลยทำเอง
ไม่มีเคี่ยวตั้งแต่ตีห้ากับแม่ช่วยกันทำ
ผมสาบานนะครับว่าเหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่รสชาติแบบร้านเด็ดๆเลยผมพูดจริงอันนี้ผมไม่ได้โกหกจริง
เอาจริง
แม่บุ๊กจัดจานอะไรแบบอลังการเหมือนแบบ
อ่ะมาเห็นกับตาแล้วนะ
ใช่เรียบร้อยมากอะแม่บุ๊กคนเรียบร้อยมากคือจัดทุกอย่างแบบโอ้โหหนูทำรายการมาสามสิบปีหนูไม่ทำไม่ได้ขนาดนี้เนี่ย
เป็นแผ่นเป็น เออ จริงไหมเนี่ย
จริง
จริง
แล้วนี่คือทำเงี้ยทุกวันเอาง่ายนะช่องเฮียทำตั้งแต่ตีห้าเสร็จห้าโมงเย็นทุกวัน
ใช่ ค่ะ โห
บางวันเก้าโมงก็เสร็จทุ่มหนึ่ง
ขอ
อืม
จัดจานไปสามชั่วโมง
อนุญาตนะฮะ
โอ้
เนี่ยอันเนี้ยแล้วน่องไก่ต้องเรียงแบบเนี้ยแล้วถ้าเรียงไม่อยู่มันไหลลงก็ต้องหาอะไรดันเซตมันให้มันอยู่ตัวแบบนี้นี่คือขั้นตอนของเขา
โอ้ คืออร่อยมากจริงอะรู้แล้วอาการพานุนี่คืออร่อยมากนะเฮีย
ทุกคน
อนุเอาจริงๆ
คือแบบ ไม่สนอะไรแล้วตอนเนี้ย
ทุกคน
อุ้ยมันเปื่อยมาก
ดูไก่เปื่อยมากจนจะหลุดออกจากกระดูกอ่ะ
ในเมื่อคุณไม่ตักให้คุณทับทิมผมตักให้เองครับคุณทับทิมครับ
โอ้ my god ผมฝากดูแลแฟนผมหน่อยเฮียมันอร่อยเกิน
อุ้ย
เออเอาดิอ่ะให้ทับทิมลองชิมน้ำดูก่อน
ได้
เผื่อไม่ถูกปาก
โอ้โหไม่มีทาง
อ่ะขอน่องไก่หน่อยนะ นี
ก๋วยเตี๋ยวคือของโป่รดหนูเลย
คือแบบดูดไก่คือไก่หลุดเลยอ่ะ
ขอลองชิมดูก่อนนะ
แม่ผมเห็นมันเปื่อยมากอะ
อื ม
เนี่ยค่ะ
มาเป็นผู้หญิงที่ทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกอะไร
อุ้ย
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมาก
ทับทิมอย่าทำอย่างนี้
หนูพูดจริงมันมีความหอมสมุนไพรอะไรไม่รู้อะแต่หนูหอมมากอะแม่บุ๊กเปิดร้านไหม
เป็นไง เออเปิดร้านไหมผม
เปิดร้านไหม
ข้างๆประตูเลยฮะ
อยากทำเหมือนกันแต่ว่าถ้าถ้าเราเปิดร้านอ่ะเราจะไม่มีเวลาทำ YouTube
อ๋อโอเค
อืม
เพราะคนทำอาหารก็ได้จะรู้ดีเปิดร้านเขาบอกว่าเกลียดใครให้บอกให้ไปเปิดร้านอาหาร
เดี๋ยวลองชิมดู
โหกินกับมะระอร่อยมากคุณทับทิม
คือมันเป็นรสชาติแบบที่หนูอะเคยกินที่ไหนสักที่ตอนเด็กแล้วซึ่งหนูอะไม่สามารถหารสชาตินี้กินได้อีกเลย
เอาแล้ว
ก็คือตอน
นี่ทำไมมันอร่อยอย่างนี้วะ
อืม
แล้วผมชอบกินกับมะระมากผมชอบความขมๆของมะระแล้วกินกับ
ด้านล่างมีมะระที่แบบตุ๋นแล้วนะคะ
มะระอันนี้ทำมะระดิบ
ใช
เอกครับล้วงล่งไปเจอมะระตุ๋นคือ่ตายอันนี้อันนี้บอกเลยว่าตาย
ใช
ขออนุญาตนะครับมะระดิบก็ชอบ
อ่ะ
ได้เลยค่ะเอานี่ไหมคะ
มาตักเลยครับล้วงขึ้นมา
อืม อุ้ยมีความสุขมาก
แล้วปกติอยู่บ้านกินอะไรกันนะ
ครับฮะ
สั่งแก๊ปอย่างเดียว
ใช่ส่วน
ใช่
แล้ววันนี้ต้องบอกเลยว่าแก๊ปเราอ่ะมีโปรโมชั่นนะ
มากสั่ง
จะเข้าจะเข้านี่เรื่อยลูกค้าเนี่ย
อืม
คุณชิม
เห็นเขากินอย่างนี้แล้วมีความสุขนะทุกคนโอ้
อร่อย
อุ้ย
โห
โอ้โห
เห็นไหมเขาจะเดินบริการอย่างเงี้ยเรื่อยๆเขาจะเป็นอย่างนี้ทับทิมกินเนื้อไหมครับ
แม่บุ๊กมากินด้วยกัน กินค่ะกิน
โอ้โหพานุ ใส่ลงไปเลยอย่างนี้ได้ไหมขอโทษนะมันเละเทะเฮียเป็นอย่างนี้จริงๆ
ผมขอได้ไหม
ขออะไร
สักอาทิตย์หนึ่งผมโผล่มากินได้ไหม
ไม่
นี่ก็พูดเลยโอ้โห
ผมก็เกรงใจแต่มันอร่อยเกินอะคุณทับทิมยอมขับรถชั่วโมงนึงมากินนะครับ
แต่เดี๋ยวเราจะมีรายการนะทุกคนคือแม่บุ๊กจะไปทำอาหารที่ช่อง
ไม่ทำได้
ทับทิม อ่าเตรียมไว้เลยนะอยากทำอะไรบอกบอกทับทิมนะ
ได้เลยฟินทั้งสตูแน่รับรอง จริงหนูอยากให้น้องๆได้กินบ้างว่าแบบว่าของที่อร่อยมันเป็นยังไง
ลงทาน
แต่ว่าต้องรอนานมากๆเพราะบุ๊กทำช้ามาก
อือ
ไม่เป็นไรหนูให้
ใช่
ๆบุ๊กเป็นคนช้ามาก
แม่บุ๊กทั้งวันเลยถึงเที่ยงคืนหนูก็รอ
ถ้าเกิด ถ้าเขาตักน้ำตาลลงอย่างเงี้ยแล้วมีน้ำตาลหกเงี้ย
อืม
เขาต้องเช็ดก่อน เดี๋ยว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 ให้ดูหน่อยนี่นะฮะการจัดผักของเขาอันนี้เป็นผักที่จัดแล้วเขาไม่ได้ใช้นะเขาก็ต้องเรียงแบบนี้เป็นเซตเป็นเซต
อืม
มันจะได้หยิบง่ายไงเวลาแบบอยากกินอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้ อ๋อ โอเค จะบอกให้นะการที่มีภรรยาแบบนี้นะ ก็ไม่ได้มีความสุขเสมอไปนะทุกคน
อ้าว
เอาอีกแล้ว
กูพูดอะไรออกไปวะเนี่ยรู้ว่าเมื่อเช้าทับทิมหรือเอกทายถูกนะว่าเฮียทะเลาะอะไรกับแม่บุ๊กทะเลาะจริงจังเลยไปจากกันได้เลยอ่ะนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงสาบานเลยทะเลาะจริงจังมากแม่ฟังแล้วแม่แบบนี้เลย
จริงเหรอฮะ แบบ
โอ้ยบาสเอ้ยมันไปทำอย่างนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ย
เฮียบาสแอบคุยสาวอื่น
ไม่ใช่เออ
เฮียบาสทำบ้านสกปรก
ไม่ใช่อ่ะเหลืออีกคนละสองลองค่อยๆคิดกันดีๆมันเป็นเรื่องที่ใกล้ใกล้ตัวมาก
เบาไป
เรื่องเฮียอยากมีน้องให้บีบีแต่แม่บุ๊กไม่
ไม่ถูกหรอก
เฮ้ย
ยอม
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ตกใจหมด
ใช่เฮียเหรอ
เดี๋ยวถูกเฮียจัดงานแต่งงานให้เลย
อุ้ย
พรุ่งนี้เลยนะเฮีย
งั้น
เฮียจัดให้เลยเฮียแบบเป็นเจ้าภาพให้เลยอ่ะอ่ะ
ไม่อยากถูกแล้ว
<laughs> ไม่อยากอยู่แล้ว
แม่บุ๊กลืมหอมแก้ม
โอ้ อีกนิดเดียว
ไม่ bye bye ไม่รักนะไม่บอกรักอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เอา เรื่องนั้นมันแบบเบสิกเลย
ยอมเฮีย
อ้าวยอม
อ่ะยอมเหมือนกันค่ะ
ครับทีมยอมไหม
ยอมค่ะ
ป้าไม่คิดว่ามันจะอายเหรอ
โว้ย อือ ปากก็อายเหมือนกันอะไร เมื่อเช้า
ค่ะ
เฮียก็นอนเฮียเป็นต้องบอกว่าพื้นฐานเฮียเป็นคนที่แบบถ้าเฮียนอนอยู่เนี่ย
อ่า
ห้ามกวนเลยนะจะเป็นคนที่แบบถ้าตื่นปุ๊บ
อืม
จะไม่มีสติ
อืม
จะแบบว่าฟัดเหวี่ยงจะแบบอย่ามายุ่งกับกูอย่ามาปลุกทุกคนจะรู้หมดอย่างเงี้ยแต่มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะทุกคนแต่มันแก้ไม่ได้จริงๆนิสัยเนี้ยแล้วเฮียก็นอนอยู่เมื่อเช้า
ครับ อืม ครับ
เสร็จปุ๊บ เฮียก็รู้สึกว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังแล้วก็พูดอะไรสักอย่างพูดอยู่นั่นน่ะพูดเฮียบอกเฮ้ย นอนสักพักหนึ่งมีเสียงหนึ่งที่พูดออกมาว่า ขอดมตูดหน่อยหน่อยหน่อย แล้วก็ไข่วะบีบีมไปโรงเรียนแล้วนี่หว่าเฮ้ยเราก็เห็นเขาใช่ป่ะแล้วก็ทำท่าอย่างเงี้ยเอาตูดมาหน่อย <laughs> แล้วบอกว่าเฮ้ยมาไม่เอาไม่จะนอนง่วงแล้วไม่ไหวแล้วอยากจะนอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ละความพยายาม
เออ
ครึ่งชั่วโมงนั้นน่ะจะได้ยินแต่เสียงเนี้ยเฮียก็แบบไม่ไหวแล้วเฮียเลยโมเลยเฮียเลยตะโกนอะไรมาสักอย่างนึงเนี่ยปุ๊บมันเหมือนมีแบบพลังงานบางอย่างอะ ไปก็ได้ ไอ้คำว่าไปก็ได้เนี่ยมันทำให้เรานอนไม่หลับสุดท้ายกูเลยต้องไปง้ออีก
เออ
<laughs> ต้องไปง้อ
อ่าเฮ้ย
อะไร
ไม่จะบอกว่าบุ๊กอะเสร็จแล้วปุ๊บไปก็ได้ คำว่าไปก็ได้เนี่ยเราง่วงเราจะนอนต่อเราก็นอนไม่ได้แล้วก็เลยเดินไปที่ห้องน้ำก็จะเห็นเขายืนแปรงฟันอยู่
ครับ
แล้วเขาจะหันมาอย่างเงี้ย
นี่ไงแม่กับแม่
ขอดมตูดทีนึง <laughs> แล้วมันต้องแบบ ฟัดเหวี่ยงหน้าเป็นอย่างนี้นะทำไมต้องฟัดเหวี่ยงต้องแบบนี้ด้วยล่ะแล้วยังแบบเพิ่งตื่นอยู่ไงก็เลยไม่คุยกันตอนเช้าก็แบบเดินอาบน้ำแบบอาบเองด้วยไม่ต้องให้อาบเลยก็เดินออกมาแล้วก็มาดีกันหน้าบ้าน
อื
อืมนี่คือเรื่องของตูด
ม
นี่แสดงว่าเขารักเรามาก
ใช่มัน
อ๋อ
ว่าจง
เขี้ยวอ่ะ
ว่าจงภูมิใจนะว่าเขารักเรา
โอ้แม่เห็นลูกสะใภ้คนนี้เป็นไงบ้าง อุ้ย <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวไว้ผมแต่งงานครับทีแล้วผมมามา
เอา
เฮ้ยแม่
มาเล่าให้ฟัง
เฮ้ย
เวลามันไม่ได้รอใครเข้าใจปะ
เออ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าแน่ใจแล้วก็คืออยากอยู่ด้วยกันก็แต่งเลย
นะ
ไม่ใช่ว่าไปรอปีนั้นไม่พร้อมปีนี้ไม่พร้อมมันไม่ใช่
ไอ้โบอยู่อย่างนี้แล้วแม่เป็นอย่างเงี้ย
เป็นอะไร
เออกูพูดอะไรออกไปวะ แล้วแม่ทำไมแต่งแต่งกับพ่อตั้งแต่อายุสิบสี่อ่ะ
วัด
อ๋อคนสมัยก่อน
สมัยก่อนแต่งงานเร็ว
อ๋อเออว่ะ
ไม่ใช่
พ่อเป็นเจ้าของโรงงานแม่
เออมาชอบกันจบ
อ่า
แม่เป็นพนักงานในโรงงานในโรงมะในโรงมะในโรงมะ
ทำงานด้วยกัน
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ก็คือทำงานด้วยกันทุกวันทุกวันทุกวันนั่นแหละ
เอออ่ะ
แล้วก็มีวันหนึ่งมีดมันบาดมือเลือดมันออกไงเราบอกเฮ้ยเขาถามว่าแม่เป็นไงเจ็บไหมอะไรประมาณนี้บอก
อืมอ่าเล่านะฟังอ่า เออ อ่าชื่อแมวชื่อแมวชื่อแมว
เออเขาก็บอ
อืม
ชื่อแมว
กว่างานมาเดี๋ยวเฮียทำไอ้นี่ให้
อ่า
อ่าทำแผลให้
อ่าแปะบัตเตอร์ให้
แล้วพอเข้ามาจับมือเรามันก็กลายเป็นการจูนเลยตอนนี้
อือหื
โอ
อ
้
อายุสิบสี่จูนเลยทุกคน
พ่อเองนั่นแหละ
พ่อสามสิบขอแม่แต่งงานเลย
นะ ขอเลย
อาทิตย์เดียว
จริงเหรอคะ
ตัดสินใจแต่งงานเพราะว่าพาไปดูหนัง
ไปกินข้าวไป
แล้ว
ครับ
อะไรกัน
แล้วพ่อไม่ดูหนัง
อ่า
พ่อทำอะไร
เขาก็แค่หอมจับมือแค่นั้นเอง
เออแล้วหนังหนังไม่ดูใช่ไหม
หนังไม่ดู
ทำอะไร
หอมแก้ม
นั่นแหละเป็นจุดกำเนิดคือแม่สิบสี่แต่งงานมีเฮียสิบหกแต่งปุ๊บก็มีปั๊บเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ออกมานี่แหละแล้วก็เลยเหมือนเพื่อนเล่นกันเพราะว่าเขายังอายุน้อยเห็นบอกว่าอยากรู้เกี่ยวกับคู่เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ายัง ไม่ก็เชียร์แหละว่าเออเหมาะสมกันอะไรประมาณนี้เพราะว่าเคยไป
อ่ามันก็แบบ
อืม
เห็นในห้างก็เดินกันไปซื้อกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่เขา
อ่
เรา
แต่เขาไม่มองเรานะเคืองมากเรื่องเนี้ย
า
ทำไมเรื่องทำไม
เคืองมากเคืองภาณุมากตอนนั้นน่ะวันนั้นเป็นงาน TikTok Thailand
อ่า
แล้วเฮียเห็นทับทิมกับเอกเอกใส่ชุดหนังสีดำ
ครับ
อ่า
อ่า
เดินผ่านหน้าไปเฮียก็แบบเฮ้ยเอกภาณุที่เราดูไง แจบิวก็เลยบอกว่าเอาว่าเดี๋ยวถ่ายรูปมาเดี๋ยวบอกให้เอาเอาไปดักไปยืนดักรอก่อนสักพักหนึ่งเขาออกมาเอกเดินอย่างนี้เลยเขาหันมาหาอย่างเงี้ย กะรอถ่ายรูปไงแล้ว
แต่ละแต่ละ
เราเห็นหน้าเขาแบบนั้นไง
อ๋อเราจะเราจะขอถ่ายรูป
เออเรื่องมึง <laughs> ไปแล้วจริงต่อไปนี้เราเจอที่ไหนเราจะไม่คุยเขา
ทำไมไปคิดอย่างนั้นน่ะ
เรางอนไงเรางอน
เขาเขาแล้วเขารู้ไหม
เขาไม่รู้ไงแต่เรางอนไงเหมือนแม่ดูดูช่องช่องหนึ่งแล้วแบบ
เออเข้าใจเข้าใจ
เออไหวช่องนี้มันเออมันสนุกอยู่แล้วดูตลอดอะไรอย่างเงี้ยไอบิว
อ่า
อ่า
มันพาเข้าวงการไง
เอ็งดูตลอดใช่ไหมเอ็งเอ็งเล่าจบเดี๋ยวมาเล่าต่อ
เออ เอาละอ่ะงั้นสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวปิดรายการเลย
ยังไม่ไม่เรา
จะไปเล่าอ๋อโอเคแล้วพอมารู้จักกับเขาจริงๆวันที่เขามาหน้าบ้านไอโบอ่ะเฮียเดินไปแบบยิ้มดิยิ้มก่อนแม่งช่างแม่งไม่สนใจกูกูยิ้มไปก่อนก็เลยเดินไปแล้วก็เจอเอกภาณุแล้ววันนั้นก็แบบเริ่มคุยเริ่มอะไรกันแล้วมาสนิทกันจริงๆไอห้องนี้ไอห้องบิว
อ่า
อืม
อ่า
พอได้นั่งข้างๆกันแล้วแล้วมีการพูดเฮียบาสดูนี่บาสเอาแล้วนี่ได้แล้วคนนี้ แค่นั้นเอง
อ่า
อ่ะในมุมแม่เวลาที่เจอเอกภาณุ
คือบิวอ่ะไม่รู้เป็นอะไรดูแต่ช่องเนี่ย
จริง
สองคนเนี่ยดูอยู่นั่นน่ะ
อ่า
ดูแม่งทั้งวัน
บิวเปิดทุกวันเปิดคือเจอบิวเปิดตลอดเลยอ่ะเปิดจนรู้จักอ่ะ
อืม อ่า
พอบิวเผลอมาก็เลยแอบเปลี่ยน
อ่าแอบเปลี่ยน
เปลี่ยนช่องมาเปลี่ยนทำไมอ่ะบอกก็จะดูอย่างอื่นมั้งอะดูอยู่แต่ช่องนี้แหละอะไรประมาณนี้
เฮ้ยแต่จริงไอ้บิวมันจะนอนแล้วเปิดทิ้งไว้
แล้วมีอยู่วันหนึ่งบอกว่า จะมาช่องโบใช่ป่ะ
อ่าก็คือวันนั้นแหละ
เฮ้ยคนที่บิวมันดูตลอดนี่หว่าเฮ้ยเอากล้องมาถ่ายรูปให้มาหน่อยแล้วใครไม่รู้ถ่ายมัวลงไม่ได้เลย
เอาละ เอาเหรอ
เออแล้วบอกจะไปขอถ่ายก็ไม่กล้าถ่ายแล้ว
คนชอบบอกผมว่าผมหน้าดูหยิ่ง
รู้ป่ะบุ๊กพูดว่าอะไรเฮ้ยเอกภาณุเขาก็คุยกับม้าแล้วนะ
ใช่
เขาบอกอย่างนี้แล้ว
แต่ชมทัพพิมพ์ว่าอะไร
น่าเออชมละตั้งแต่วันแรกที่เจอระหว่างทริปอะไรเงี้ยพออยู่กับเฮียสองคนก็จะพูดตลอดว่า ทับทิมน่ารักมากครอบครัวทับทิมน่ารักมากพ่อแม่น่ารักมากเขาดูเขาเขาดูเลี้ยงมาอย่างดีเลยเนาะ
เจอพ่อแม่ด้วยเหรอ
ส่วนผมนี่เลี้ยงไม่ดี เฮียบาสพูดจาผมพูดความในใจบ้าง
เอออ่ะ
เออ
อ่ะ
ผมผมเองคนนึงเนาะที่แบบเอาจริงๆก็เออเป็นคน introvert แหละ
ไม่รู้จะคุยกับคนอื่นยังไง
เออผมไม่รู้จะคุยยังไงผมกลัวแบบเวลาจะคุยกับใครแล้วแบบกลัวคำพูดเราอะ
อ๋อ
พูดไม่ดีกับเขาเพราะว่าตัวผมเองอะเป็นคนที่แบบ
อ๋อ
พูดตรง
พูดตรงแล้วก็ภาษาไทยอะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
ใช้ผิดๆถูกๆขนาดพูดภาษาไทยยังพูดไม่ชัดเลยฮะแล้วกลัวแบบ
อ๋ออ๋อ อืมพูดอะไรที่แบบ
ไปเรื่อยอะ
ไม่เข้าหูคนอื่นอ่ะ
ใช่แต่หนูอะเข้าใจเขานะว่าเขาอะหมายความว่าอย่างนี้แต่หนูอะเข้าใจว่าคนอื่นอะเข้าใจว่าแบบมันแรงอะ
อ๋อ มีตัวอย่างไหมอยากรู้อ่ะ
ตัวอย่างยังไงวะ
เออ เอาแล้วเนี่ย
ตัวอย่างยังไงดี
ไม่มีอะไรหรอกลูก
เนี่ยเนี่ย
ยังไงวะแม่อ๋อประมาณนี้
ใช่ประมาณว่าแบบ
เขาเขาเรียงคำไม่ค่อยถูกว่า
เองว่าบ้าน
ใช่
ว่า
ใช่
ใช่
บ้านข้างๆเขารำคาญเองไหม
ใช่
ต้องขอโทษบางข้างด้วยนะครับแต่เขารู้ว่า
ไม่เป็นไร
ใช่
เราเป็นอย่างนี้จิต
ไม่นึกเลยนะว่าจะได้มาเป็นแบบสนิทกันขนาดนี้เนาะ
ใช่
ตั้งแต่เริ่มบิวเริ่มดูเริ่มดูเริ่มดูแล้ว
ก็ไม่คิดว่าแบบเอ้ยมันจะแบบเข้ากันได้แล้วแบบได้คุยกันได้ได้ไปเที่ยวด้วยกัน
เออได้ไปเที่ยวด้วยกัน
เออ
ได้คุยกับเฮียแล้วรู้สึกสนิทเพราะว่า
เออเอออยากรู้อ่ะ
เป็นเป็นคนเหมือนกันแล้วก็เหมือนกับ
เอา ใช่เอก
เป็นคนคนที่ใส่
เฮียเป็นคน
เนี่ยเห็นไหมผมเป็นคนอย่างเงี้ยอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เฮียเป็นคนไงเอกแต่บีบีชอบเขามากเลยนะ
เนี่ย
ใช่
บุ๊กบอกเลยว่าบีบีไม่เคยหอมแก้มผู้ชายคนไหนนอกจาก
ใช่
นอกจากเจ็กเขา
เหรอฮะ
ไม่เคยเลย
แล้วเห็นในรูปนั้นไอจีเฮียตกใจอ่ะ
อ่า
แต่พนุยังไม่ได้พูดถึงเราเลยเดี๋ยวพูดแล้วจบแล้วเดี๋ยวไปข้างนอกเออ
อ่า อันนี้ผมไม่เคยแชร์ที่ไหนมาก่อนไม่เคยพูด
อืมอืม
ทำไมผมสนิทผมยอมรับพอผมมาอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
มันทำให้ผมหิวใจขึ้นอย่างที่บอกเวลาเราถ่ายคลิปทุกวันเนาะแบบเหมือนกับเราทำงานทุกวันแบบเดิมๆซ้ำๆอ่ะผมก็มีแบบขอเลิกทำได้ไหม
อืม อืม อืม
อยากเกษียณ
ทำไม โอ้
ผมผมผมเหนื่อย
แล้วเขาแบบ ไม่ใช่แค่ทับทิมกับเอกเฮียกับบุ๊กก็เป็นโบก็เป็นบิวก็เป็นเป็นทุกคน
เป็นทุกคนเลย
อืม
อยากเลิก
ผมก็คุยกับเขาว่าเลิกทำได้ไหมผมเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
อืมปูอะไรเงี้ย
แล้วคราวนี้ครับทีมพูดมาคำหนึ่งพี่เฮียบาสบิวโบดิเขาถ่ายคอนเทนต์กันแบบสนุกแบบทั้งวันอะไรเลยลอง
จริงเหรอพูดอย่างนี้เลยเหรอ
จริงแล้วบอกลองไปดูช่องก็ดิผมก็เลยแบบไปนั่งดูเฮ้ยแม่งสนุกว่ะครอบครัวนี้แบบเฮ้ยเขาเล่นกันอย่างนี้คือแบบมันทำให้ผมแบบ
อ่า
โอ
มี
สดชื่นอ่ะ
อ๋
้
เออแบบดีขึ้นแล้วก็
อ
อุ้ย
เลยแบบผมก็บอก
อืม
ขอบคุณมากเลย
ทับทิมทับทิมอ่ะก็เลยเรียกแจ้อะไรอ่ะมาถ่ายที่บ้านออฟฟิศวันนั้นตอนนั้นแหละผมก็ห่อเหี่ยวมานานแล้วมาเป็นปีๆแล้ว
อ่า
โอ
แหละชีวิตผมอ่ะ
้
แจ้พูดคำนึงว่ารู้ไหม การที่ทำให้แจ้ทำคลิปต่อได้เพราะว่าดูเอกเหมือนกัน
อ่า
ผมก็แบบเฮ้ยจริงเหรอวะอะไรเงี้ย
จริง
ผมก็เห็นแบบการที่เขามาในสตูเนาะแล้วเขาก็แบบเล่นกันอะแล้วแบบรู้สึกแบบ มีพลังขึ้นอะ
อ่า
มี energy กับตัวเองขึ้น
จริงเนี่ยคนใกล้ตัวเห็นเปลี่ยนไปเลยปะ
อืม
จริงเหรอ
อืม
อารมณ์เปลี่ยนค่ะ
เออ
เขาสนิทกับเฮียบาสอ่ะเขากลายเป็นหัวเราะแบบมีความสุขคุยกับทุก
อ่า
เฮ้ย
คนแบบยิ้มได้ทั้งวัน
อืมรถพังก็มีความสุข
ใช่
มันมันมีคอมเมนต์
ขำตลอด
มันมันมีคอมเมนต์หนึ่งผมแม่งไปอ่านแล้วผมเฮ้ยจริงว่ะ
อ่า อ่า
ไม่เห็นพี่เอกหัวเราะ อย่างนี้มานานแล้วในคลิปแม่งกระแทกใจผมแบบเออจริงว่ะกูไม่ได้หัวเราะจริงใจอย่างนี้มานานแล้ว
เหรอ
แล้วเป็นการแชร์ชีวิตกัน
อืม
เฮ้ยเฮียก็เคยเป็นแบบผม
เคย
แบบอืม
เฮียเคยเป็นแบบนี้เลยเคยดาวแบบนี้เลยอ่ะแม่กลับบ้านเลยแฟนโทรมา
เฮ้ย
มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันทำซ้ำๆเดิมๆทุกวันจนมันไม่มีความสนุกกับการที่จะต้องทำแบบนี้แล้วพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทยอ่ะอันนี้ไม่เอ่ยชื่อนะเขาเคยพูดว่าคุณคิดว่าผมอยากเป็นพิธีกรเหรอผมโคตรเกลียดอาชีพนี้เลย
อืม
แต่มันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องลุกขึ้นมาทำทำเพื่อ ดูแลครอบครัว
อืม
อืม
และผมต้องทำให้มันดีที่สุดเพราะมันเป็นหน้าที่
อืม
อ่าเหมือนหน้าที่ที่เราต้องดูแลแม่แล้วก็ต้องแม่บุ๊ก
ไม่อะไร
ผมเอาคำของเฮียมามันคือหน้าที่แล้วก็อ่านคอมเมนต์ฮิวใจเอาจริงๆครับถ้าผมไม่ได้คอมเมนต์ดีๆผมก็คงเลิกทำไปนานแล้วเหมือนกัน
ปึ๊บเรียบร้อยโอเค
ไม่มามาเล่าในมุมมาแป๊บนึงนะ
เออเอานี้ก็ได้
ตอนแรกอะมาทำรายการเช้านี้ของแม่ทำอะไรอะ
แม่
มาหมดหมดไฟเลยรู้ป่ะแต่พอเราไปดูคอมเมนต์อะเขาบอกว่ามาม่าอย่าเลิกทำนะเพราะว่าหนูอะกลับมาหนูจะต้องเอาข้าวมานั่งดูแล้วมันคือมันมันหายเหนื่อยอะเนี่ยพูดแล้วจะร้องไห้เลย
ไม่ต้องร้องแม่
เพราะว่ามันเพราะฉะนั้นมันเป็นแรงบันดาลใจที่มาม่าจะทำต่อไปตอนนี้ก็คือต้องคิดเมนูใหม่ๆใหม่ๆออกมาสิ่งที่ยังไม่เคยทำก็จะทำค่ะค่ะ
ยอด
เลยค่ะมา
ตอนนี้เอกมาทุกก็ Epic
นะผมพูดบ้าง ก็ขอบคุณทับทิมเลยที่อยู่ข้างตลอดผมว่าเป็นคนคิดบวกมากๆฮิวใจผมช่วยที่ผมดึงขึ้นมาก็ขอบคุณครอบครัวบาสบิวโบ ที่แบบเห็นตัวตัวเองในตอนนั้นที่แบบเฮ้ยมีไฟอะไรอย่างเงี้ยเออดึงตัวเองกลับมาได้ นำใจกลับมาได้คนหนึ่งที่ต้องขอบคุณเลยคือแฟนคลับ กับคอมเมนต์ที่ทำให้เราใช้ชีวิตต่อตรงนี้มาได้
ถามว่าวันนี้โอเคไหมมาที่นี่
โอเคมากเลยครับ
ฮะ
โอเคมากอร่อยมากเลย
ดีใช่ไหม
ดีฮะ
แม่บุ๊กอ่ะเขาไม่กล้าทำอะไรให้เอกกิน เมนูนี้เป็นร้านเด็ด เป็นตำนานสามสิบปีของเซ็นทรัลลาดพร้าวร้านเจนีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
เจ๊แดง
ร้านเจ๊แดงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
อ๋อ อ๋อหนูว่าหนูเคยกินไหม
มันเป็นรสชาติที่กินในตอนเด็กแล้วหนูยังไม่เคยได้กินที่ไหนมาก่อนแล้วแม่บุ๊กทำได้แม่รู้สึกผิดก็มี เฮียบอกขอทำเถอะทำให้ Epic time กินเถอะอะไรเงี้ยแต่บุ๊กบอกว่าขออีกสักพักได้ไหมขอรู้จักอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าเขาไม่มั่นใจกลัวแบบแขกมาครั้งแรกแล้วกินแล้วเขาไม่อร่อยแล้วเขาต้องกินต่อ ต้องอยู่ยันจบอ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้สนิทแล้วคราวหน้าเดี๋ยวแม่บุ๊กทำให้กินในช่องทับทิม
ได้
แค่นั้นเองใครอยากดูแม่บุ๊กทำอาหารให้ Epic time กินไปดูในช่องทับทิม
ได้
หรือหรือหรือในช่อง Epic time เลยแล้วแต่
ได้
โอเคไปแล้วทุกคนขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับอร่อยมากวันนี้
แม่บุ๊ก
เออ